คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็ก แอปเปิลแจ็คไปอยู่ไหมอะฮะ แอปเปิลแจ็ค แอปเปิลแจ็ค อ่า โอ้ยเฮียมีแต่เลือดไปหมดเลยมันก็เลยขึ้นที่นี่เนี่ยอืม เออ ยำยำยำมะ อืม ได้ เย้ยไม่ใช่เรื่องนั้นไม่ใช่งั้นกูไม่ได้แดกอะเย้ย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  อะ ทำไมไม่แบ่งกูกินมั่งอ่ะอืม ได้เลยสิงำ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 โอ้เยี่ยมแดกเพื่อนตัวเองอ่ะทั้ง โอ้สไปร์เราต้องหยุดพวกนั้นนะมันแดกเพื่อนตัวเองไปแล้วเราจะยังไงดีเรามันจะเกิดหรือมันจะมันเกิดไม่จะพามันก็มาเกิดก่อนก่อนอื่นต้องไปดีกัญชาก่อน เอ่อดูกัญชาอยู่นะครับวันนี้โอ้ยเยี่ยนั่นมันมังกรตุยตูดนี่หว่าหวัดดีฉันคือมังกรตุยตูดย่ากูกินกัญชาจนลอยได้เลยโอ้ยเยี่ยมันกินกัญชาจนลอยได้เลยนะ มันกินกัญชาจนลอยได้เลยไปทำไงดีอะ เราจะทำยังไงเรากินกัญชาจนลอยได้มันมีพลังพิเศษด้วยล่ะโอ้ยเยี่ยต้องหยุดมันนะไม่ใช่งั้นกูมันก็ตายหมดย่ากูเกิล กูเกิลฮะ นะ โอเคมึงจะโหลดเกมไหมล่ะติดตามช่อง ICE Entity TV ด้วย กูไปติดตามเด็กสัตว์ตุ้มอ่า โอ้ยเยี่ยมันตายแล้วฮ่ากูจะหยุดมันเองนะกูจะแก้แค้นให้พิงกี้พายเองแล้วกูจะแทงกระโถมัน โอ้กูจะหยุดมึงเองนะเจ้ามังกรน้อยโอ้โหโหกูจะหยุดมึงเองนะโอ้โห เออ เออเออกัญชากูออกเลยเออ โอ้ยพ่อกูคือเจสันเองน่ะเอาละเยี่ยมมากโอเคจะตามได้แล้ว มันตายแน่ๆนะ โอเค โอเคมึงไปชวนกูมากเลยโอเค โอ้ยเฮียมันเมฆลอยได้ เราละงั้นมึงไม่มาตั้งแต่แรกล่ะ อ้าวเฮียมึงชวนกูไหนกูนั่งดูหนังโป๊อยู่เลยฮะเอ้ยยังไม่ตายล่ะเอ้ยเฮียมันยังไม่ตายดีใจมากเลยโอเคทำไมกูมันไม่ตายกูกินไปเลย เอ้ยเฮียมึงหมายความว่าไงมันมึงชวนกูอะ
What did you learn about friendship today?
โอ้สัตว์ กูกินได้ไร อะ
Today I learned that
โอเคเอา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 กูพูดภาษาอะไรเดี๋ยวไอ้สัตว์อ่า อ่า อ่าเอ้ยอย่าไปตายเอ้ยอย่า โอ้ ไอเสียงภาษาไทยโดย ICE Entity TV นะครับโอ้บ้า